สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่พะแพงตี๋รอน Meeting Show
เว้ย
วันนี้นะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าพะแพงปากแดงขนาดนี้ตี๋หล่อเข้มขนาดนี้น้องรอนสูงโย่งขนาดนี้นะคะรับรองว่าสนุกแน่ๆ
ชัวร์ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะหลายคนสงสัยว่า สองตัวแทนจากแก๊งสามลิงปะทะกับยีราฟจะเป็นยังไง
อะไรใครคือยีราฟใครคือยีราฟครับ
ฮะ นี่แกยังถามอีกเหรอ อย่าถามสิฉันยังไม่ถามเลย
อ๋อ หมายถึง Ron ใช่ไหม
อย่างนี้แต่เดี๋ยวก่อนตอนแรกเนี่ย
ว่าไงครับ
เอาทำไมเงียบไปล่ะคะ
ทุกคนกำลังฟังพี่อยู่นะครับ
ไม่ครับทุกคนกำลังหลงในความสวยของพี่ Jeen อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ป่ะ ฮะ ตีอะค่ะตีอะค่ะมันเป็นเรื่องจริงน้องเขาพูดความจริงเสมอ
เฮ้ยแต่ไม่ต้องเกรงใจ
ถูกไหมว่าแพงถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพี่กับแพงสวยพอกัน
ถูกต้องค่ะ อันนี้วันนี้เป็นวันดีนะคะลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยมอรังสิตนะคะคณะ ก่อนอื่นทุกคนนะคะจะฝากฝังเอาพะแพงฝากน้องด้วยนะลูกฝากด้วยหรือว่าพี่ฝากน้องด้วยนะ
ถูก ผมกำลังจะพูดเลยว่าพี่ฝากผมไหม ไม่ครับคือผมมาเล่นทวิตเตอร์ครับผมคือตัวผมเนี่ยไปหาทุกวันเลยครับ
ทุกวันค่ะ
มีวันหนึ่งพี่สาวทวิตเตอร์มาเราออกไปเรียนบ้างนะผมก็ทวิตกลับไปผมไปเนี่ยผมยังไม่เจอพี่สักวันเลย
เฮ้ย Ron เดี๋ยวเชื่อพี่มามสวดีกว่า
เดี๋ยวกันนะครับ
งด ทางนี้คุณเลือกรังสิตแรงอย่า
แล้วครับ
ทางนี้เลือกรังสิตนะจ๊ะ
ไม่คือ
เดี๋ยว
ที่ผมกลัวเนี่ยผมไม่ได้กลัวว่าเรื่องรังสิตแรงหรือว่าเรื่องมสวแรงแต่พี่ตี๋นี่กี่ปีแล้วนะครับ1
เดี๋ยว
เขาเรียกว่าตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็ยังไม่แก่เกินเรียนนะ
อ๋อ แกก็อย่าแก่เลยละกันแกก็อยู่ไปสัก8 ปีอะ
ใกล้แล้วตอนนี้
จะได้เด็กมาก
การเจริญเติบโตของตีในการเรียนยังมีต่อไปแต่การเจริญเติบโตในร่างกายของตี
เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดนะคะวันนี้เราไม่ได้มาเล่นตลกเรามาร้องเพลงนะ
อ้าวเหรอ อ๋อเออเนาะ
ตัวผมก็
เพราะฉะนั้นตอนนี้แก๊งลิงเขาจะตีกันแล้วจะมาอยู่ข้างเดียวกับยีราฟอันนี้ต้องเดี๋ยวต้องติดตามชมจริง
เดี๋
แต่เดี๋ยวคนแรกเนี่ยใครจะร้องก่อน
อ๋อจะเป็นกุลสตรีสิคะ
ยวก่อน
ตีใช่ไหม
วันนี้
ไม่ได้เดี๋ยวแกไปคิดคำแค่ตัวก่อนสิรอบต่อไปของแกต้องมี
เดี๋ยว นานๆเนี่ย
วันของแกกำลังจะมาถึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
รอแป๊บนึงจ๊ะคือตอนนี้เนี่ยนะคะพระแพรเนี่ย ไม่ได้มาเล่นคอนเสิร์ตแบบนี้นานมาก
นานใช่ไหม
ไม่ได้มาเจอตีไม่ได้มาเจอรอนานมากพระแพรก็เลยแต่งสวยที่สุด
สวยมากนะ แล้วเราไป เราปล่อยเขาสวยไปก่อนเราไปพักกันก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้เรื่องเดี๋ยวฟังก่อนดิ
ไม่เดี๋ยวละ
ไม่ค่อยได้พูดเลย
ให้พูดสองคำ
เฮ้ยโอ้โห ไม่ปกติผมก็ไม่ได้เจอแพงนะวันนี้เห็นด้วยว่าที่บอกสวย
สวยมากนะ
นะเห็นป่าไหมโอ้โหน้ำยาอุทัยทิพย์นี่ใส่มาหมดขวด
เฮ้ย มันเป็นเทรนด์มันเป็นเทรนด์
อ๋อละ
เอางี้เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดเดี๋ยวจะคิดว่ามาเล่นตลกกันนะคะตอนนี้เราเป็นนักร้องกันอยู่นะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
เรายังไม่ได้ผันตัวเองเพราะฉะนั้นหนุ่มๆเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้พะแพงจะมาเป็นคนร้องก่อนนะคะ
พอแล้วครับ
เขาบอกว่า คนที่ยังเจ็บช้ำอะไรนะคะเขาจะมีวันใหม่นะคะ มีแสงสว่างของวันใหม่นะคะวันนี้แพรจะร้องเพลงนี้ค่ะผมว่าทุกคนต้องชอบมากแน่